เอ๊ะเมื่อไหร่จะเลิกเกาะชาวบ้านชาวช่องเขาสักทีครับเนี่ยล่าสุดนักมวยพม่าที่ขึ้นชกในรายการวันลุมพินีอย่างซอลินอูที่เพิ่งจะได้รับสัญญาจากรายการวันใหญ่เมื่อไม่กี่วันนี้เอง คนเขมรเนี่ยเขาก็อยากจะให้เจ้าเดฟเลอดักทำตัวเป็นโปรโมเตอร์ในการติดต่อนักมวยคนนี้ให้เข้ามาชกกับมวยกุนขแมร์ของพวกเขาสักทีเถอะ ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ้ามาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนะหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้ก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าถึงเรื่องราวที่มันกำลังเป็นกระแสดังในโลกโซเชียลของคนเขมรเขานะครับ ต้องขอเท้าความไว้ก่อนนะครับว่าในช่วงวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา มันมีการจัดรายการวันลุมพินีเกิดขึ้น และในวันนั้นเนี่ยมันมีนักชกที่เป็นชาวกะเหรี่ยงจากพม่านะครับที่ชื่อว่าซอลินอู ต้องบอกไว้ก่อนว่านักชกคนนี้ถึงแม้เขาจะเป็นสัญชาติพม่าแต่เขาก็เดินทางเข้ามาที่ประเทศไทยอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งก็เข้ามาชกในการแข่งขันวันลุมพินีนี่แหละ ซึ่งวันนั้นเนี่ยเขาก็โคจรมาเจอกับนักมวยไทยอย่างแฟดอโยธยาพงศิริ พีเคแสนชัย ซึ่งสุดท้ายนะครับหลังจากที่ทั้งคู่ขึ้นชกกันได้เพียงแค่ยกที่สอง ไอ้เจ้าแฟดอโยธยาเนี่ยก็โดนซอลินอูน็อกลงไปกองนะครับและสุดท้ายด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยมของซอลินอูที่ทำสถิติเอาไว้ค่อนข้างน่าสนใจคือสามารถชนะสามไฟรวดได้ และในเกมนั้นเขาก็ได้รับเงินรางวัลไปเหนาะๆ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับพร้อมกับได้รับสัญญา ในการยกระดับตัวเองขึ้นไปชกในรายการวันใหญ่ ซึ่งการเซ็นสัญญาชกในวันใหญ่เนี่ยก็ได้รับเงินโบนัสเข้ากระเป๋าไปอีกแบบชิวๆ หนึ่งแสนเหรียญสหรัฐหรือถ้าตีเป็นเงินบาทก็ราวๆ สามจุดหก ล้านบาทนะครับซึ่ง ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างดีของนักมวยไทยเชื้อสายพม่าคนนี้ อย่างไรก็ตามหลังจากที่มันเป็นกระแสที่ประเทศไทยได้สักพักหนึ่ง อยู่ดีๆทันทีที่คนเขมรเขาได้ทราบเรื่องนี้เขาก็รีบออกมาทำแคมเปญในทันทีนั่นก็คือพวกเขาต้องการจะให้ไอ้เจ้าเดฟเลอดักนักมวยของพม่าที่ในตอนนี้แกก็ผันตัวมาเป็นโปรโมเตอร์มวยที่อาศัยอยู่ในกัมพูชานะครับ อยากจะให้เจ้าเดฟเลอดักเนี่ยติดต่อซอลินอูให้เข้าไปชกที่ประเทศของพวกเขาสักหน่อยถ้าหากติดต่อนักมวยคนนี้เข้ามาได้รับรองว่าชาวต่างชาติจะต้องรู้จักกุนขโมยเอ้ยกุนขแมของพวกเขามากขึ้นกว่านี้อย่างแน่นอนแล้วก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเพจใน Facebook ของคนเขมรที่รายงานข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยจะรายงานข่าวนี้เอาไว้เป็น สิบ สิบ เพจเลยนะครับ คือพวกเขาอยากจะให้แมตช์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆ อย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากจะถามความคิดเห็นของนาว่าไอ้เจ้าเดฟเลอดักเนี่ยจะทำความฝันของคนเขมรในครั้งนี้ได้สำเร็จหรือเปล่า น้าก็ค่อนข้างมั่นใจเลยนะครับว่ามันไม่มีทางเกิดขึ้นและเป็นไปไม่ได้ ข้อแรกนะครับการที่กัมพูชาจะติดต่อนักมวยของรายการวันให้เข้าไปชกที่บ้านของพวกเขาเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเพราะไม่มีเหตุผลที่รายการวันจะต้องลดตัวไปเรียกคะแนนเสียงที่กัมพูชาลำพังขึ้นชกที่ประเทศไทยก็ได้รับเงินมากโขอยู่แล้วนะครับ ประการที่สองก็คือค่าตัวของนักมวยรายการวันแต่ละคนเนี่ยมันเป็นระดับล้านแต่นักชกของเขมรแพงสุดก็อยู่ที่ระดับ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นซึ่งก็คือไอ้เจ้าทูนเทล่าขนาดนักมวยเบอร์หนึ่งของพวกเขายังรับเงินแค่หลักหมื่น แล้วจะมาติดต่อนักมวยของรายการวันคือพวกเขาไม่มีทางที่จะจ่ายค่าตัวในระดับเป็นล้านได้ชัวร์ๆส่วนประเด็นที่สามนะครับอันนี้คือชัดเจนมากเข้าไปอีกคือถ้าหากนักมวยของรายการวันได้เซ็นสัญญากับรายการวันใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปชกในรายการอื่นนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าจะต้องชกแต่ในรายการวันรายการเดียวเท่านั้น แล้วนักมวยของเขมรเขาไม่มีสัญญาในการชกรายการวันใหญ่แล้วจะมาแข่งกับนักมวยในรายการนี้ได้ยังไงเรียกว่ามันเป็นฝันที่ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นจริงเลยก็ว่าได้ ทีนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของคนเขมรกันหน่อยดีกว่า ว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทำแคมเปญแบบนี้ออกมาว่าอยากจะให้นักมวยไทยสัญชาติพม่าคนนี้มีโอกาสโคจรมาชกกับนักมวยเขมรสักหนึ่งแมตช์พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าเกลียดพวกบ้านเลขที่สองพวกเขาเอาศิลปะการต่อสู้ของเขมรไปหากินอีกแล้วคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสนับสนุนอยากให้แมตช์นี้มันเกิดขึ้น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสนับสนุนอยากจะให้นักมวยพม่าคนนี้เดินทางมาชกกับนักมวยกุนขแมร์ของเรา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแมตช์นี้สนับสนุนอยากจะให้มันเกิดขึ้นจริงถ้าหากนักมวยคนนี้มาชกกับนักมวยของกุนขแมร์รับรองว่าแมตช์นี้จะต้องถูกจับตามองจากชาวต่างชาติทั่วโลกแล้วนักมวยของเราก็จะเป็นรู้จักในวงกว้างมากขึ้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมเราถึงต้องเอานักมวยไทยมาชกกับนักมวยของเราด้วยถึงแม้ว่าเขาเป็นนักมวยจากประเทศพม่าแต่อย่าลืมว่าเขาชกในนามของมวยไทย มวยไทยพวกเขาไม่เคยส่งตัวแทนมาชกในรายการกุนขแมร์ พวกเราชาวเขมรควรมีศักดิ์ศรีไม่ควรที่จะดึงนักชกของพวกเขาเข้ามาชกที่บ้านเราคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันมีความเชื่อมั่นลึกๆว่าเดฟเลอดักเขาจะทำให้แมตช์นี้มันเกิดขึ้นได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโอ้โหแมตช์นี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้สู้เอานักชกจากจีนมาชกกับกุนขแมร์หรือเอานักชกจากเวียดนามมาชกกับกุนขแมร์ยังมีความเป็นไปได้เสียมากกว่า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่เข้าใจเราก็มีดีของเราทำไมจะต้องไปเกาะคนอื่นเขาดังด้วย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านักชกพม่าคนนี้สามารถชนะน็อกนักชกจากประเทศไทยได้ แต่ผมคิดว่าเขายังไม่ดีพอที่จะเดินทางเข้ามาชกกับนักมวยกุนขแมร์ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจะเอาเขามาชกกับกุนขแมร์ได้ยังไงในตอนนี้เขาเซ็นสัญญากับรายการวันไปแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแมตช์นี้ไม่มีทางเกิดขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขมรไม่สามารถจ่ายค่าตัวนักเตะคนนี้ได้แล้วเขาเป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงถ้าหากเซ็นสัญญากับทางวัน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสรุปแล้วเราไม่สามารถเดินด้วยขาของเราเองได้ใช่ไหม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแต่สำหรับเรื่องนี้สิ่งที่ทำให้ผมสนใจไม่ใช่ว่าการที่นักมวยพม่าจะมาชกกับนักมวยกุนขแมร์นะ นั่นก็คือเรื่องที่ว่านักชกชาวไทยของพวกเขาโดนน็อกไม่ใช่เหรอทำไมคนไทยถึงไม่ทำข่าวนี้ ทีกับนักชกกุนขแมร์ถ้าหากมีข่าวว่าเราโดนน็อกพวกเขาจะรีบทำข่าวในทันที อ่าก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรเขาไปฟังประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ สรุปเลยก็คือประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็หวังอย่างยิ่งว่าจะให้ไอ้เจ้าเดฟเลอดักทำแมตช์นี้ให้มันเกิดขึ้นให้ได้นะครับ แต่ก็อย่างที่น้าบอกไปในช่วงต้นนั่นแหละมันคงเป็นไปไม่ได้นะ ที่นักชกจากรายการวันจะเดินทางไปชกกับนักมวยกุนขแมร์ คือมันไม่มีความจำเป็นเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ คิดง่ายๆจากปกติขึ้นชกแต่ละแมตช์เนี่ย ก็ได้เงินเป็นล้านแล้ว แล้วจะไปหากินกับนักมวยเกรดอย่างกุนขแมร์ทำไม ที่ได้ค่าตัวเป็นแค่หลักพันหรือมากหน่อยก็แค่หลักหมื่นเท่านั้น คือมันไม่มีความจำเป็นเลยแม้แต่น้อยนะครับ แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องเรื่องนี้ ยังไงก็รบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชน ให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันละกันนะครับ ส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของน้าหัวงอกคนนี้แล้ว ขออนุญาตยกมือขึ้นมาสองมือและวางไว้บนหัวคิ้วและกล่าวคำสั้นๆว่าสวัสดีและสวีดัสครับ